พี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยวไปจุดไฟแล้ว หน้าแรงก็ไปจุดเลยนะ บางเพิ่งเลย หน้าแรงก็จะไว้บางเพิ่งเลย
โอ้ย ไฟประหลาดท่านให้ก็มา
ไฟประหลาดท่านน่ะมา
หน้าไม่ดอกก็มากูไปจุด ไม่ดอกก็ผมมีเวลาจะจุดไฟประหลาดท่านมัน
มันก็มีไฟประหลาดท่าน บ้านโคกออกมาหมดบ้านเลยก็บ้านก็ย่อมมันสิไหม
เนี่ยเขาเจ้า
เขาจะวางสิเนี่ย
ยังว่าอ่อนดีหอมดีคือหยัง
เราก็แค่นี้ไปได้เนี่ย ไฟประหลาดท่านมันว่า
เจ้าข้าวปลูกอยู่นี่
เขาไม่ยังกัด
อ่อนดี จะเป็นตาซั่งอยู่เด้ มันยังอุ่นๆ บ่ได้มันเนี่ย กระนุกตาก
ได้แต่ได้ สิพันเดียวแล้วก็แปลงไงเนี่ย ข่อยว่ามันโตมาม่วงดำปื้อๆ
เขาเตี้ยก็อ่อนของข่อย โอ้ยอ่อน
เอาเจ้า เอาน้ำมาเทสั้นสดนั่น
เขาหยังเจ้า อันนั้นไม่ตูนอ่อนสิล่ะ
หลายปีมา
อุ่น อุ่นก็บ่ได้ เออ
กี่อ่อน
ก็เปลี่ยนเนาะ จะเปลี่ยนแล้วล่ะ หลายปีมันบ่ได้ดอก
เอาเลย
เขาก่อกัน ถ้าหลายปีก็
แม่น
เป็นต่าง
มันได้คือกันล่ะแม่น คันบ่เปลี่ยน
แม่น ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย พวกลาบเป็ด มึงดู นี่ก็ต้มกระดูกมัน มันก็ลาบเป็ดบ้าน ลาบเป็ดกาบให้พี่น้องมึงดู นี่พี่น้อง ลาบเป็ดจะแซ่บแซ่บแซ่บของเรากันยาก นี่ก็ข้าวไหม้พี่น้องเอ้ย มึงดู อ่อนอ่อน
มื้อนี้คนก็ได้อยู่ ผู้ใดก็ได้ แต่ว่าผู้ใดก็บ่ได้
แม่น ปาด ต้มหยังล่ะพ่อ
ต้มเป็ด
แซ่บหลายปากก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ดพะนะ แซ่บติ แซ่บแซ่บติ ปาด มามันเงียบเงียบเสียเป็ดแหม มันร้อนเนาะ ปาด
นั่นแหละเสียงซอส
สมุนไพรแอกแขนหนึ่งพะไนหน้าว่า
เพิ่นว่าคันกินลาบเป็ดบ่แซ่บไปโรงพยาบาล
เด้ โอ้ย สั่งว่าแท้เนาะ ผู้สวยเอ้ย อันนี้คือสิบ่ได้ไปจักคนดอก มันแซ่บคักแซ่บแน่ ลาบเป็ดแหม แซ่บกะด้อกะเดี้ย เอ้ย ว่ามึงดู เอ้ย มึงดู ผักกว่า ลาบเป็ดนี่กว่า ผักหลายๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บกะด้อพะนะ แซ่บกะด้อพะนะ ผู้เฮ็ดว่าแหม มึงดู เอ้ย ออนซอนเนาะ ข้าวก็อ่อนดี ข้าวใหม่ก็อ่อนดี ลาบเป็ดก็แซ่บ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ข้าวใหม่กับลาบเป็ด
เอ้ย ข้าวใหม่กับลาบเป็ดมันสิไปไสรอดวะบัดนี้ เออ มันก็แซ่บปานหยังตั๊ว
น้ำต้มนี่นะมันแซ่บคักแซ่บ
เนาะ บ่แซ่บจังใด มันเอารุ่นบ่ให้วางซ้อนมันว่า เฮ้ เออ โอ้ย ว่า นานๆ ทีกินพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ด ซุเทื่อมีแต่ลาบงัว มื้อนี้มีลาบเป็ด มีต้มกระดูก โอ้ย ว่า เออ ว่า ยังว่า บ้านแม่ยายเถียน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปแล้ว เออ
มาเด้อจ้า มาเด้อ
ต้มกระดูก
ลาบเป็ด แล้วก็ต้ม น้ำต้ม น้ำซุป แซ่บ
เทิงต้มเทิงลาบ
ใส่หยังก็
ใส่ใบตู่ เออ ใส่โออิชิ ใส่โออิชิพะนะเขาว่าแหมพี่น้องเอ้ย มีฮอดโออิชิ เอากิน กิน แซ่บแซ่บพ่อเอ้ย
เฮ็ดเต็มหม้อใหญ่
เออ ว่ามึงดู
เอ้ย สดผู้ละสองถ้วยสาม
มาโพดมาเกินแต่ว่า บ่ได้ไปดอกงานเนี่ย โรงพยาบาลมันแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอาคำใหญ่ๆ พอเลย แซ่บๆ กินให้มันเบิด
มันก็แซ่บเนี่ยว่าเถียง
แซ่บคักแซ่บแน่
น้ำมันเตา น้ำมือเตาละ เขาก็มาน้ำมือเตา
แซ่บเด้อ ลาบเป็ดนานๆ ได้กินเด้ ของเฮ็ดยากๆ กินง่ายๆ พี่น้องเด้อ ลาบ
ลาบเป็ดเนาะ
ลาบเป็ดเนาะ คุยเอา คุยเอา ซ้อนซดเอาเด้อ ผู้ละถ้วยเลย
แต่บ่แม่นข้าวขึ้นบ่ได้กินเด้พี่น้อง
หลายปานนี้
ลาบเป็ดอะ
เออ มีแต่ลาบงัวเด้ เออ
ข้าวขึ้นเล้าเด้อ
เอา ซั่นคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ